สวัสดีครับวันอาทิตย์ตอนเย็นๆนี้ก็จะมาพามาดู ไกตัว ฝังรางยึดข้างฮะ ก็ทีนี้จะเอาขึ้นเป็นอลูเป็นรูฮะจะไม่ยัดไม้ เพราะว่ายัดไปแล้วก็ เหมือนเดิมฮะเพราะว่า มันแค่ประคองเฉยๆแต่ ผมไปลอง ทดลองหน้างานมาแล้วมันไม่ต้องยัดก็ได้ฮะคือมันเป็น คืออย่างตัวมีรูอย่างเงี้ยมันมีกระดูกงูมันแข็งแรง ตัวนี้มันจะแข็งแรงอยู่แล้ว คือมีกระดูกงู ลงมาเห็นมันซอยๆเป็นร่องๆมันแข็งแรงอยู่แล้ว นี้ก็มันจะทำให้เบาเยอะเลยครับ นี่ก็จะใส่ลูกดอก4 มิล ส่วนร่องนี้ผมว่าจะไม่ยัดไม้ละก็จะ ปล่อยไปโล่งๆเลยคือ ใส่ยางเส้นหนึ่งสองเส้นสบายฮะเพราะว่ามันโครงสร้างของอลูไอเป็นรูนี้มันแข็งแรงอยู่แล้ว คือเราไม่ต้องยัดก็ได้คือมันเบาเลยแหละ คือเราเอาไปยิงแค่ ใส่ปีกโรลเลอร์ใส่ยางเส้นสองเส้นอย่างนี้ก็สบายคือมันเบาฮะแล้วก็มันไม่ต้องทำอะไรมาก ผมไม่ต้องทำอะไรมากคือจะขายแบบถูกๆไม่ขายแพงอะไรเงี้ยคือมาก็จะมาวิ่งล่องให้ วิ่งล่องให้มันเป็นกว้าง5 มิล ลึกก็คงที่อยู่4 มิล อันนี้ก็ ตัวนี้มันเป็นไก ก็ขายมานานนั่นแหละแต่ผมไม่ค่อยเอามาเพราะว่ามันการติดตั้งมันจะยุ่งยากนิดนึง ผมจะเอาแต่หูมาอันนี้ก็ลองเอามาแล้วก็มาใส่ทั้งตัว เป็นแบบ สี่เหลี่ยมก็จะใส่สี่เหลี่ยมหูมันก็จะยึดได้อยู่แต่ มันก็จะไม่สวยแต่ถ้าใส่ตัวยึดข้างมันจะสวย นี่ก็ใส่ลูก4 มิลฮะดู ยัดเข้าไปก็ดูฮะ นี่คือลูก4 มิล ใส่ลูก5 มิลไม่ได้นะฮะใส่ลูกได้ลูกแค่4 มิล ดู ก็สามารถเขาก็จะเอาไปใส่กับรางอลูสี่เหลี่ยมฮะ ตัว16 มิลอะ ตัวที่เป็นรางกระจกอะฮะตัวนั้นที่เขาใส่กัน นี่ผมก็ใส่ได้เหมือนกัน ผมจะลองเอาไว้ใช้งานตัวหนึ่งแบบไม่ต้องยัดไม้อะไรเลย แค่เราอุด ข้างหลังปิดให้มันดูสวยงามก็พอแล้ว แล้วก็ด้านหน้าปิดให้มันดูสวยงาม แล้วก็ส่วน ปีกเราก็เจาะทะลุเลยแล้วก็ยึดน็อตล่าง ก็โอเคฮะเพราะว่ามันแค่ตัวเดียวมัน แนวดึงมันแนวยาวอ่ะมันไม่หักไม่อะไรอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ หักพับลงเราดึงแนวยาว น้ำหนักมาแนวยาวอ่ะ มันไม่เป็นไรอยู่แล้ว มันจะทำให้เบาเยอะฮะตัวนี้ ติดปีกเข้าไปแล้ว ประมาณโลฮะติดปีกโรลเลอร์เข้าไปแล้วประมาณโลอ่ะแต่ถ้าเป็นไม้เป็นรางอลูตันติดปีกโรลเลอร์เข้าไปแล้วก็ประมาณโลครึ่งอ่ะแต่ทีนี้ประมาณโลเดียวได้ทั้งตัวเลยทั้งไกทั้งปีกโรลเลอร์ประมาณโลหนึ่ง ก็จะทำให้เบาลงถือง่ายกระชับมือเดี๋ยวว่าจะจับใส่ ดูก่อนว่าจะใส่ตัวไหนว่าใส่มือสอดหรือว่าใส่กำคอ อันนี้เป็น มือสอดนี่ของช่างแป๊ะเข้ามาฝากปีใหม่ครับ แป๊ะเข้ามาฝากปีใหม่เป็นประดู่ติดกะพี ตัวนี้ ดูก่อนว่าจะใส่ตัวไหน อันนี้ก็มาให้ดูรางฮะ รางกลม ตัวนี้เป็นตัวมีรูนะฮะ ก็ใส่ให้ดู เป็นแบบไก ยึดข้างไม่ใช่ไก หูยึดบน ตัวนี้ก็ ดูสวยงามไปอีกแบบนึงฮะ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ